ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไป สถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทย มีความมั่นคงทางการเงินสูงสุด ยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทย วันอังคารที่ 21 ตุลาคม 2568 เมื่อวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา ณ วัดเทพนิมิตร ตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง จัดพิธีทอดผ้าพระกฐินพระราชทาน โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานผ้าพระกฐิน ให้แก่ดร.จิรโรจน์ มาลัยทองทิพย์ เป็นผู้แทนนำไปทอดถวายพระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาส ณ วัดเทพนิมิตร จังหวัดระยอง ในโอกาสอันสำคัญนี้ พระอธิการชาญวิทย์ ชาคโล เจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตร ให้การต้อนรับประธานในพิธีและผู้เข้าร่วมงาน โดยมีพุทธศาสนิกชนจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมงาน ทั้งยังได้รับเกียรติจากนายวัชรชัย สุวิจักร นาควัชรชัย อดีตเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร และอดีตเลขาธิการรัฐสภา เข้าร่วมในพิธีทอดกฐินพระราชทานในครั้งนี้ด้วย นายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เชื่อมั่นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทยทั้ง 330 คนที่จะเข้าร่วมมหกรรมกีฬาเอเชียนยูธเกมครั้งที่ 3 ระหว่างวันที่ 22 ถึง 31 ตุลาคม 2568 ที่ประเทศบาห์เรน ต่างยึดมั่นนำเอกลักษณ์ความเป็นไทยเผยแพร่สู่สายตานักกีฬาและผู้ชมทั่วทวีปเอเชีย และมีสปิริตเพียงพอในเกมการแข่งขันไม่ว่าแข่งขันกับนักกีฬาชาติอะไรก็ตาม พร้อมแสดงความห่วงใยนักกีฬาที่เดินทางไปแข่งขันต่างประเทศครั้งแรก ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดี เชิญร่วมงานเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 30 ตุลาคม 2568 ร่วมสักการะขอพร องค์พ่อสำเร็จเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ขอให้ท่านและครอบครัวสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัย เพิ่มพูนโชคลาภ ความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง ภายในงานพบกับขบวนแห่และพิธีกรรมมงคลตามประเพณีจีน อาหารเจหลากหลายเมนูจากร้านค้าชื่อดัง มหรสพ การแสดง และสวนสนุกต่างประเทศสุดอลังการ บรรยากาศแห่งศรัทธาและความสุขตลอดงาน ขอเชิญทุกท่านมาร่วมสืบสานประเพณีถือศีลกินเจ เสริมบุญ เสริมสุข เสริมโชคดี ณ ศาลเจ้าพ่อสำเร็จ อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร นายสมบัติเจริญ ตั้งนาวดี เสี่ยตุ๊กบ้านแพ้ว ผู้จัดการศาลเจ้าพ่อสำเร็จ เรียนเชิญมาและพบกันในงานนะครับ
สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัฒน์และดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 02 629 144
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456